โดยทางโปรแกรมส่งเสริมอัจฉริยภาพผู้เรียนด้านเทคโนโลยีโรงเรียนปรินส์รอยแยลวิทยาลัย ได้นำนักเรียนเข้าศึกษาดูงาน การผลิตรายการโทรทัศน์ที่ NBT เชียงใหม่ คณะครูและนักเรียนโรงเรียนปรินส์รอยแยลวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ ระดับมัธยมศึกษาชั้นปีที่ สี่ และ ห้า จำนวน เจ็ดสิบเก้า คนนะคะ เข้าศึกษาดูงานด้านการผลิตสื่อสร้างสรรค์ การผลิตรายการโทรทัศน์ NBT เชียงใหม่ ตามโปรแกรมส่งเสริมอัจฉริยภาพผู้เรียนด้านเทคโนโลยี โรงเรียนปรินส์รอยแยลวิทยาลัย ที่ได้จัดการเรียนการสอนเกี่ยวกับ Edit and Composite Technique ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งในแผนการเรียนสาขาวิชา Digital Art and Game เพื่อให้นักเรียนที่สนใจได้เรียนรู้ขอบข่ายเกี่ยวกับสายอาชีพที่เกี่ยวข้อง กับการผลิตสื่อสร้างสรรค์ และนำความรู้ที่ได้จากการศึกษาดูงานนำมาเป็นแนวทางในการตัดสินใจศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษาต่อไปค่ะ
โดยนักเรียนได้เข้าชมการผลิตรายการเช้านี้ที่ภาคเหนือ ซึ่งเป็นรายการออกอากาศสดทาง NBT ภาคเหนือ ทีวีดิจิทัลช่อง สิบเอ็ด รวมถึงกระบวนการผลิตรายการโทรทัศน์ ทั้งห้องอ่านข่าวภาคเหนือ ห้องควบคุมการผลิต และออกอากาศอย่างใกล้ชิดค่ะ